One, one one two song two, three three some four four C Five five Ha six six seven, eight, eight, eight. Nine nine. Gow ten ten. Sip. La la. 6, 7 8 กอเอ๋ยกอไก่กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวด ขอควายเข้านาะขอควายขอคนขึงขังขอคนขอระคังข้างฝาขอระครังงองงูใจกล้า งองูจอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิง ชอช้างวิ่งหนีชอช้างซอโซ่ล่ามทีซอโซ่ช,ช่อเชือคู่กันชอเชือ ยอหญิงโสภายอผู้หญิงดอชดาสวมพลันดอชดาตอปตักหุนหันตอปตักถอฐานเข้ามารองทอฐาน พอนังมนโทหน้าขาวพอนังมนโทพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนยนไม่มองนอนเนยนดอเด็กต้องมีม์ดอเด็ก ต่อเต่าหลังตุง้งต่อเต่าขอถุงแบกขนขอถุงขอทหารอดทนขอทหารขอทง,องคนณนิยมขอทงนอนหนันขวักไฟ นอนหนูบอบไ,ไม้ทับผมบอบไ,ไม้ปอบปลาจ้ากลมปอบปลาปอบพึ่งทำรังปอบพึ่ง หมอฝาทนทานหมอฝาพอพานวางตั้งพอพานพอฟันจะอาจังพอฟันพอสำเพากลางใบพอสำเพาพอม้าคลุกครับพอม้า ยอยักเกีียวใหญ่ยอยักรอเรือภายไปรอเรือรอลิงไปรา้ารอลิัวอแหวนลงยา หัวแวนสอสาลาเงียบเงาสอสาลาสอรือสีหนวดยาวสอรือสีต่อเสือดาวขัดนองสอเสือ หอหีบใส่ผ้าหอหีบลอจุลาท่าพยองลอจุลาอาอ่างเนื้องน้องอออ่างหอนกฮูกตาโตหอนกฮูก 1, two. two. song. three. three. sum. four. four. c. five. five. ha. Six, six. six. seven. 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 Nine. Eight. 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 nine. nine. Gao ten ten sip la la. la. 1 กอเอยกอไก่กอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวด ขอควายเข้านะขอควายขอคนขึงขังขอคนขอระคังข้างฝาขอระครังงองูใจกล้า งองจอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิง ชอช้างวิ่งหนีชอช้างซอโซ่ล่ามทีซอโซชอเชือคู่กันชอเชือ ยอหญิงโสภายอผู้หญิงดอชดาสวมพลันดอชดาตอปตักหุนหันตอปตักถอฐานเข้ามารองถอฐาน พอนางมนโทหน้าขาวพอนางมนโทพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนนไม่มองนอนเนนดอเด็กต้องมีมนดอเด็ก ต่อเตาหลังตุง้งต่อตตาขอถุงแบกขนขอถุงขอทหารอดทนขอทหารขอทง,องคนนิยมขอทงนอนหนุ่มวักไ่ นอนหนูบอบใบไม้ทับผมบอบใบไม้บอบปลาตากลมบปอบปลาบอบพึ่งทำรังบอบพึ่ง หอฝาทนทานหอฝาพอพานวางตั้งหมอพานพอฟันจะอาจังพอฟันพอสัมเพากลางใบพอสัมเพาพมอมาคุ้มคับหมอม้า ยอ,อยักษ์เที่ยวใหญ่ยอ,อยักษ์รอเรือพาไปรอเรือรอลิ่ไปรา้ารอลิ่วอลแวนลงยา แหวนสอสาลาเงียบเงาสอสาลาสอรือสีหนวดยาวสอรือสีตอเสือดาวขะนองสอเสือ หอหีบใส่ผ้าหอหีบลอจุลาท่าพยองลอจุลาอาอ่างเนื้องน้องอออ่างหอนกฮูกตาโตหอนกฮูก Two, two song three, three, some, four, four, c five, five, ha, six, six, six seven, seven, ten eight, eight, bat, nine, nine เก้าเจ็นเจ็สิบลลก็เอ่ยก็ไก่ก็ไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอไข่ขอขวดของเราขอขวด ขอควายเข้านาะขอควายขอคนขึงขังขอคนขอระคังข้างฝาขอระคังงองูใจกล้า งงูจอจานใช้ดีจอจานชอชิงตีดังชอชิง ชอช้างวิ่งหนีชอช้างซอโซล่ามทีซอโซชอเชือกคู่กันชอเชือ ยอหญิงโสภายอผู้หญิงดอชดาสวมพลันดอชดาตอปตักหุนหันต่อปตักถอฐานเข้ามารองทอฐาน พอนางมนโทหน้าขาวพอนางมนโทพอผู้เท่าเดินย่องพอผู้เท่านอนเนยนไม่มองนอนเนยนดอเด็กต้องมีม์ดอเด็ก ต่อเต่าหลังตุง้งต่อเต่าขอถุงแบกขนขอถุงขอทหารอดทนขอทหารขอทงคนนิยมขอทงนอนหนังสวักไฟ นอนหนูบอบไ,ไม้ทับผมบอบไ,ไม้ปอบปลาจากลมปอบปลาปอาบพึ่งทำรังปอบพึ่ง ขอฝาทนทานขอฝาพอพานวางตั้งพอพานพอฟันสะอาดจังพอฟันพอสําเภากลางใบพอสัาเพาพอมาคุ้ครับหมอม้า ยอ,อยักษ์เกี่ยวใหญ่ยอ,อยักษ์รอเรือพายไปรอเรือรอลิงไปร้ารอลิัวอลแวนลงยา หวแวนสอสาลาเงียบเงาสอสาลาสอรือสีหนวดยาวสอรือสีสอเสือดาวขะนองสอเสือ หอหีบใส่ผ้าหอหีบลอจุลาท่าพยองรอจุลาออ่างเนื้องนอง้องอออ่างหอนกูกตาโตหอนกูก Nừng. two two song three three some four four C sì. Five five ha six six 9 9 10 10 10